ตัวอะไร
<laughs> ดูอะไรลูก
แกะ
แพะ
นะ
แพะลูกแพะ
แกะหนึ่งแกะ
แพะ
ระวังเลย มันร้องไง มันร้องไงวะ
แพะร้องไงลูก
เอาเอานู่นมันยกมาแล้ว
นี่หนู หนูมาดูตรงนี้ นี่นี่ <laughs> แพะ <laughs> แพะลูกแพะ แพะ
นี่ลูกกอง โอเค ดูมันโต
อะไรลูก อันนี้อะไร นี่อะไร อันนี้แกะ แกะไม่มีขน แกะไม่มีขน
มันกินเปลือกด้วย มันแทะเปลือกอะ
อืม
มา
อืม ไม่ดูแล้วแกะเกอะแพะเพอะ
อืม
ไปไหนล่ะ ฮะ เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง เออ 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 แพะ แพะลูกแพะ แพะ เออ แพะ น่ารักอะ ตัวต้อยหนึ่ง
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น โอเค
เฮ้ย มีเขาด้วย เขาน้อย <laughs> เขาน้อย เขาน้อย มีเขาด้วย
แล้ว
นี่ มาดูแพะนี่ลูก แพะมีเขาน้อยด้วยนะ
จับ
มีเขาน้อยด้วยนะ แพะน้อย
แอะแอะ
โอ้หญ้าติดเต็มเลย ทำอยู่ตรง
อืม อืม
พอด
อืม
พอด